สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับ SUZUKI THE KOP END สนทนาภาษาเด็กหงนะครับวันนี้อยู่กับตังกุยและก็แจ็คกี้นะครับ
อ่า ใช่ครับ
หลังเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะฟูแล่มได้ที่
อืม
คาเวนคอตเทจนะครับ
ใช่
สนับสนุนโดย Suzuki Super Platinum Deal ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ รถจักรยานยนต์ Alpha v o l a n t i s โดดเด่นทุกความเป็นคุณ
ก็ทำแต้มเท่ากับจ่าฝูง
อาร์เซนอล
ใช่ครับแต่ว่า
แต่ว่าแข่งมากกว่า
ผลต่างสู้ไม่ได้
แมนเชสเตอร์ซิตี้ผลต่างสู้ไม่ได้แล้วก็แข่งมากกว่าแมนซิตี้อยู่หนึ่งนัด
10 ลูก ใช่ใช่
เพราะว่าแมนซิตี้ไม่มีโปรแกรมเตะในช่วงสุดสัปดาห์
แมนซิตี้ก็ไปชิงชนะเลิศเอฟเอคัพกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งก็เฉือนโคเวนทรีจากการยิงจุดโทษ
ใช่ เฉือนอะไรพี่เขานำตั้ง3-0
ซึ่งก็โดน3เท่า
ฮะ
จริงๆถ้าเป็นกฎใหม่ที่อาร์เซน เวนเกอร์เขาแนะนำลูกสุดท้ายไม่ล้ำ
คือ อ๋อ
มันยืนเท่ากันเลย
<laughs> เพราะเออไม่ใช้กฎเก่า
ปรากฏเก่าก็ต้อง VAR ใช่ไหมก็ไม่งั้นแมนยูก็ตกรอบไปแล้ว
กฎเก่าอ๋อ อะไรนำ3-0เนี่ยนะ
ครับ
ต้องกลับมายิงจุดโทษเลยเหรอ ขยี้ขยี้
นี่คือเสน่ห์ของ FA ครับ
ขยี้
ปีนี้เป็นปีที่ 153
อ่า
เป็นฟุตบอลที่เก่าแก่พอๆกับรถไฟใต้ดินอังกฤษ
อืม
นะ
รถไฟใต้ดินเขามีมา100 กว่าปีแล้วเหรอครับ
150อะ
โอ้โห150 ปีแล้ว
แล้วประเทศเราเพิ่งมีรถไฟบนดินเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา
โอ้นะก็นั่นแหละก็ อังกฤษมหาอำนาจเก่าของโลกนะครับแล้วก็เจริญมากๆใช่
ใช่ FA ครับก็เป็นถ้วยที่มันมีมนต์ขลังไง มันก็ไม่ใช่ว่าจะง่าย ก็เหมือนกับตอนนี้ทุกคนก็คิดว่าแมนซิตี้เนี่ยชนะบายนัดชิง คิดอย่างนั้นไม่ได้นะฮะอย่าดูถูกแมนยูผมบอกเลยผมพูดเลยตรงนี้ว่าแมนยูแชมป์แน่นอน
ใช่ใช่ อ้าว
ผมมั่นใจ
เอาพี่ก็กลายเป็นพี่มองข้ามแมนซิตี้อีก
ไม่ได้มองข้ามแมนซิตี้แต่ว่าอย่าประมาทแมนยู
อ๋อโอเคนะอ่ะ
ใช่ไหม อะไรที่มันควบคุมไม่ได้นี่แหละคือแมนยูเขาเป็นทีมที่คุณไม่สามารถจะไปควบคุมกันได้ด้วยแท็กติก
อืม อันนี้แน่นอน
เพราะ เขาสามารถจะชนะหรือแพ้อะไรของคุณได้หมด
ใช่ใช่ก็แฟนเป็นแฟนแมนยูไนเต็ดเขาบอกว่าเออก็ควบคุมไม่ได้จริงๆนำ3-0 <laughs> คุณยังจะต้องมายิงจุดโทษเลย
เหมือนตอนไหนวะ
อะไรฮะ
เหมือนสมัยพี่เด็กๆก็แมนยูจะเป็นแบบนี้แหละแบบที่พวกคุณเห็นเนี่ย
เป็นยังไงครับพี่ ก็คือมัน
มันเป็นการจำลองประวัติศาสตร์
เอาแน่เอานอนไม่ได้
แล้วอย่าพูดเรื่องประวัติศาสตร์เยอะนะ
ไม่ได้ไม่ดี
เพราะว่า คนฟังยังไม่ชอบบอกถ้าพูดเรื่องประวัติศาสตร์บอก
อ๋อมันย้อนไป
พร่ำเพ้ออดีตอะไรอย่างเงี้ย
เออเอากลายเป็นอย่างนั้นไปนะไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบ
อ่ะงั้นเราเอาเรื่องปัจจุบันแล้วกัน
ไม่ก็บอกว่าแมนยูก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
อ่าอ่า
ถ้ามาทรงนี้แล้วมันน่ากลัว
ใช่ใช่อย่าเพิ่งฟันธงไปว่าเสร็จแมนซิตี้แน่ๆอะไรแบบนี้นะครับ
โธ่ ใช่ใช่ใช่
ทีนี้ เรื่องของเราเรื่องของทีมของเรานะครับเมื่อวานเนี้ยจริงๆก่อนเตะก็มีประเด็นแล้วล่ะ การประกาศตัวรายชื่อเนี่ยนะจริงๆเขา
โอ้ยุคโซเชียลนี่มันเป็นยุคที่บางทีพุ่งตรงนะ
อืม
น่ารำคาญ
ยังไงพี่ยังไง
โอ้โห มากันเร็วเลยชั่วโมงหนึ่ง
โอ
โอ้ยซาร่าไม่ได้ลงแล้วก็โอ้โหมาไอ้กันใหญ่
้ อะไรไง ก็เขาก็จัดตัวตามที่คุณเรียกร้องไม่ใช่เหรอ ซาร่าพักได้แล้วอ่ะ
ไม่ต้องรีบรู้เร็วหรอกเดี๋ยวพอประกาศชื่อเราก็เห็น
ซาร่าพักได้แล้วนี่ อันนี้พักได้แล้วนี่พักได้แล้วแล้ว
ไม่แล้วก็ไปหาอีกนะว่าทำไมพักมีเรื่องกันหรือเปล่านู่นนี่นั่นอืม
เออเออ แล้วทำไมใช้นี่ต้องเต็มเวลาไม่ยอมเปลี่ยนหรือว่าคำถามมีเยอะแยะเลยแฟนบอลนะแต่ว่าโอเคการจัดตัวออกมาเนี่ยจริงๆเหตุผลมันก็
อืมอืม
เขาจริงๆเขาไม่ต้องพูดหรอกแต่ว่าโอเค
ครอบหมดมุก
อะไรนะพี่
ครอบหมดมุก
<laughs> หมดมุก เขาหมดมุก
เขาไม่สามารถจะทำให้แฟนลิเวอร์พูลมีความสุขได้
ทีมอื่น จับทางได้แล้วอะไรอย่างงี้นะ
อะไร ผมก็อยู่มาตั้ง9 ปีนะ
ก็เห็นจับทางได้แล้วตั้งแต่3ปีแรกแล้ว ทีนี้การจัดตัวของคล็อปเนี่ยมันก็ชัดเจนคือตอนหลังเขาก็ให้สัมภาษณ์เนี่ยก็บอกถึงเหตุผลชัดเจนนะครับว่า
จริงๆไม่ต้องไปถามเหตุผลเลยนะ
แต่ว่าตาม
คือไม่
หน้าที่ของนักข่าวเขาต้องถาม
มันเป็นหลักการอย่างโอเคนักข่าวก็
ใช่ไหม นักข่าวต้องถาม
อะไร มันเป็นหลักการโค้ชอยู่แล้วถ้าเขาจะเปลี่ยนมันเล่น3
ก็ ใช่ใช่ใช่
นัดในรอบ7 วันเนี่ย
เล่นมาตลอดด้วย
ไม่มีทางที่คุณใช้ นักเตะชุดเดิมหรอก
ใช่ใช่เราเล่นมาตั้งแต่
แมนซิตี้ก็ยังเปลี่ยนเลย
ใช่ครับมันต้องมีหมุนบ้างนะเพียงแต่ว่าแฟนบอลอาจจะตกใจว่าเฮ้ย เข้าใจเรื่องหมุนนะ แต่มันหมุน6คน5-6คนก็คือกลาง 3คนน่ะไปหมดเลย
ห้าคนใช่ไหม ยกแผง
ยกแผงเพียงแต่ว่า1ใน3เนี่ยเป็นเอนโดที่เป็นจริงๆเป็นตัวจริงแล้วเขาโดน drop ไปในช่วง
นัดที่แล้วที่อตาลันตา
เกมที่แล้ว เกมนี้เขากลับมาเป็นตัวจริงแต่ว่ากลายเป็นว่าแบ็กลิสเตอร์ที่น่าจะแบบดูไว้ใจได้ที่สุดกลายเป็นโดน
อ่า
drop อีกคนหนึ่ง
สำรองไป
พักกลายเป็น3คนเนี่ยมันเป็นกาเฟนแบกเป็นเอนโดแล้วก็เป็นฮาวิเอเลียต
ฮาเวียร์เลียตใช่เล่นตัวจริง
คือการหมุนเป็นการหมุนที่น่าตกใจเพราะว่า
ใช่
ไม่ได้เป็นการหมุนแบบถอดออกคนหนึ่งคนอะไรแบบนี้นี่คือถอดออกหมด
ใช่ แล้วก็ข้างหน้าถอดออกไปสอง
ถอดซาร่าถอดดาวิน
เหลือเดียส
เหลือดิอาส
คนหนึ่งซึ่งเดียสก็มาเล่นแทนซาร่า ปีกขวา
ใช่ปีกขวา
แล้วกาโกอยู่ซ้ายโชต้าก็เล่นหน้าไปก็ คือคนเป็นโค้ชเขาอยู่กับทีมอยู่แล้วเขาก็จะออกแบบอะไรก็แล้วแต่
จริงจริงใช่
แล้วก็แต่ว่าไอ้เรื่องของการแข่งขันมันก็ผลงานในสนามก็อีกเรื่องนะ
ใช่คือยังไงโค้ชก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วล่ะนะเพียงแต่ว่า
คือแต่เราต้องดูรายละเอียด เขาก็รับผิดชอบอยู่แล้วไม่ต้องไปด่าเขาหรอกเขารับผิดชอบแต่
ถ้าให้ดีก็คือเราวิเคราะห์ได้ว่าเพราะอะไรเขาจัดแบบนี้อย่างนี้น่าจะดีกว่าว่า
จัดแบบนี้แล้ว work ไหม
work ไหมหรือว่า ไม่ใช่ว่าเหมือนมันก็การวิจารณ์มันก็หลายคน
ใช่ไหมแต่ว่าเราก็ว่ากันตามท่าเสือว่าครึ่งแรกก็ต้องยอมรับว่าชุดนี้ มันก็ยังติดติดติดขัดขัด
ฝืดฝืด ฝืดฝืด
แล้วก็ติดติดติดขัดแล้วฟูแล่มก็เป็นทีมที่ เขาก็มีพื้นฐานการเล่นที่ดีอยู่แล้วก็ต้องชมมาโกซินวา แล้วลิเวอร์พูลช่วงหลังเจอฟูแล่มเนี่ยไม่เคยง่าย
สามนัดหลังสุดที่เตะที่คอคาร์เมนคอเทสเนี่ยไม่ชนะ
อ่ะเห็นป่ะ
เสมอหมดเลย
เออมันง่ายที่ไหน2 ปีแล้วอ่ะ
2 ปีแล้วก็
เปิดตัวมาอย่างโหอย่างเทพเลยเสมอ2 เท่านะ
ใช่ใช่เกมแรก
ซึ่งเล่นเอาลิเวอร์พูลไปไม่เป็นเลยนะวันนั้นอ่ะ
ใช่ใช่หรือ
เมื่อวานอ่ะว่าไง
อ่า หรือว่าไม่ต้องอะไรมากฤดูกาลนี้เจอกันที่แอนฟิลด์อ่ะ
4-3
เกือบแย่นะต้องมายิง2 ประตูแซงอ่ะ
เกือบแย่ ใช่ ก็คิดดูว่าพื้นฐานการเล่นเขาดีแล้วก็ในชุดแรกที่เราเล่นไปมันก็ต้องเจอกับทีมที่ก็ยังลงตัวอยู่ของฟูแล่มนะ
อันตราย ก็ดีที่สุดของเขาเพราะว่ามีเอวบี้มีใช่ใช่มูนิส
ใช่แต่มันไม่ก็มันถึงไม่ง่ายไง มันไม่ง่ายแต่ลิเวอร์พูลก็ไม่เพลี่ยงพล้ำแต่อาจจะไม่ได้ว่า จะไปโจมตีอะไรฟูแล่มได้มากมายแต่ก็ไม่เพลี่ยงพล้ำอันนี้ก็เป็นข้อดีนะไม่เสียก่อนไง
ผมว่า ลิเวอร์พูลตั้งใจเล่นแบบนี้
อืม
คือไม่โหมไม่ บอลแบบว่าบอลแบบบอลได้เสียบอลได้เล็กบอลเร็วอ่ะ ไม่ทำคือ
อืม
เล่นให้ช้าไว้ก่อนครึ่งแรกมันเลยดูเหนื่อยๆพี่หนุ่มว่าไหม
ใช่ก็ดู
มันดูเหนื่อยๆมันดูแบบถ้าไม่ชัวร์ก็ไม่จ่าย
อืม
ก็ผ่านบอลไปมาแล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้ฟูแล่มเขามีโอกาสตัดบอลแล้วเล่นโต้ด้วย
อ่า
อันนี้ผมมองแบบนี้นะก็คือพยายามให้เล่นใจเย็น
เฮ้ยคุณไปเดี๋ยวผมส่งไปอยู่ไปกาตาร์ได้ไหม
อ่านใจเจนครอป
ไปอยู่กับโค้ชหละอิสระศรีโทเขาต้องการคนวิเคราะห์เกมอยู่
วันนี้ไม่ทันแล้วดิเพราะไม่ได้เตะ
ไม่ทันทันตอนเข้ารอบอยู่แล้ว
อ๋อเข้ารอบอยู่แล้วเดี๋ยวตามไป
ผมว่าชนะถ้าซาอุไม่ไปแกล้งไทยนะ
เดี๋ยวอุซเบกิสถานผมจะศึกษาให้ดีเลยเพราะเราเข้าเราไปถ้าเราเข้าเราจะเจออุซเบกิสถานใช่ไหม
อืมใช่ไหม เออ ก็คือคล็อปก็รู้ว่าฟูแล่มเนี่ยมีลูก press ที่ดุดันเห็นไหมเวลาเขา press เขาอะไรดิมันดูมันเขาไม่กลัว
ใช่ ใช่ใช่
เขาไม่กลัวลิเวอร์พูลไง
ใช่
เออมันก็ต้องลดแรงปะทะตรงนี้ลงนะ
ผมอ่านว่าฟูแล่มเองเนี่ยเขาก็ คาดว่าจะเจอเกมอีกแบบหนึ่ง
อ่า
คงเป็นเกมแบบลิเวอร์พูลเนี่ยก็คือ
ก็สู้กันแหละอ่า
บุกเข้าใส่แบ็กเติมหรืออะไรเงี้ยบุกเข้าใส่เพื่อที่จะทำประตูเขาก็เตรียมรับมือเตรียมตัดบอลแล้วก็หาจังหวะโต้ซึ่งเขามีนักเตะโต้เกมโต้กลับได้ดีแต่ลิ
อ่าอ่าอ่า ใช่ มีทั้งเปเรล่ามีทั้งไออีโวบี้
อีโวบี้ใช่
เอ่อ
ไอมีไอ้บ๊อบบี้ลีดอีกใช่ไหม
โคโดวาลีดเนี่ย
แล้วก็ข้างหน้าก็มูนิส
เรา บุญยิสนี่ก็ top form มายิ
top form เป็นนักเตะยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกมีนาคม
ง ยิงช่วงมีนานี่ยิงแทบทุกนัดเลย
ใช่
ก็ทรงเขาเป็นทรงที่เล่นแล้วประมาทไม่ได้
ใช่ประมาทไม่ได้แล้วผมก็เลยมองว่าที่ครึ่งแรกเนี่ยลิเวอร์พูลเล่นค่อนข้างช้าเนี่ยก็เพื่อตรงนี้แหละคือปิดโอกาส
ด้วย
ปิดโอกาสฟูแล่มตัดบอลแล้วโต้ด้วย
แล้วก็อย่างว่าแหละไอ้กองกลางของเรามันก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยกัน
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีลูกหวือหวา
ใช่ครับ
เล่นก็เล่นไปตามเกมอ่ะเล่นเอาเกมไว้ก่อน
ใช่เล่นเอาเกมไว้ไม่เพลี่ยงพล้ำรัดกุมไว้แล้วก็
เล่นเอาเกม ถ้าไม่เสียประตูแรกเนี่ยมันสำคัญ
ใช่
ใช่ไหมเพราะลิเวอร์พูลเสียประตูมา 21 นัดในพรีเมียร์ลีก เสียก่อนน่ะมันเป็นไปได้ไงทีมที่จะเป็นแชมป์มันไม่ควรเสียประตูให้ใครก่อนนะ แล้วต้องเสียยากต้องเสียยาก
เยอะมาก เออ ใช่
ยากที่จะเสียเอางี้ดีกว่าเสียยากแล้วก็ยากที่จะเสีย
จริงจริงยากที่จะเสีย อืมอืม
อันนี้คือคุณสมบัติของทีมแชมป์แน่นอน
ใช่ใช่มัน
เกมรับเนี่ยต้องมี
ฤดูกาลนี้ไม่เกิดขึ้นนะมันเสียง่าย
ไม่เกิดก็เสียไปเสียง่ายแล้วเสียก่อน21 ครั้ง 21 เกมอ่ะ
ใช่ เกมนี้อุตส่าห์ยิงนำก่อน
แต่ก็ยังแบบมีน่าชื่นชมว่ากลับมาดีอะไรเงี้ย
เออ แต่เกมนี้ก็เสียง่ายอีก จังหวะเสียก็ง่ายง่ายมันดูง่ายไปหน่อย
ก็เสียง่ายแต่ นั่นครึ่งแรกแต่ว่าก็มี จุดดีที่ว่าแหมดันมีลูกพิเศษมา
ฟรีคิก
มีฟรีคิกอันพิเศษสุดของเทรนต์มาพอดีเลย
อืมอืม
แต่นั่นก็ต้องโทษฟูแล่มด้วยเพราะช่วงนั้นเขาตัดฟาวล์อย่างเดียวเลย
ใช่ปาลินญา
คือเขาอาจจะไม่ทัน
ไม่ทัน
เขาตัดฟาวล์
เออ ก็จริงๆก็ไม่ควรไปฟาวล์ในพื้นที่นั้นนะเอาจริงๆอ่ะฟูแล่มอ่ะ
คือมันมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือจุดของกักโป้ที่เป็นคนที่มีความคล่องตัว
ใช่
ก็พยายามใช้การเลี้ยง
อ่า
ตีโซน
อ่าใช่
ซึ่งฟูแล่มคงจะอ่านว่าลิเวอร์พูลนะต้องบิวเกมต้องแบบเซตบอลบึ้งปังบึ้งปังนะเขาก็จะบีบ
ใช่
แต่นี่พอบีบมาคนเจอคนที่เลี้ยงหลบโซนเนี่ย
ใช่ใช่อันนี้ยิ่งเห็นชัดในครึ่งหลังเลยครึ่งหลังนี่จี้พื้นที่นั้นเลยคือครึ่งหลังเนี่ยผมว่าลิเวอร์พูลเอาชนะแบบตัวต่อตัวได้มากขึ้น
มันน่ากลัว เลี้ยง ใช่แล้วก็ เนี่ยก็เลยทำให้เขาต้องฟาวไงครึ่งแรกเอาครึ่งแรก
เพราะกล้าเลี้ยงจี้เข้าใส่ ใช่ไอ้ลูกครึ่งแรกใช่ไหม
ฟาวก็ ฟาวสองสามดอกแล้วเสียใบเหลืองด้วย
ปารินญาอืม
นะปารินญาใช่ไหมนั่นคือจุดที่ทำให้ ฟูแล่มเขาก็ไม่คิดหรอกว่าเทนจะยิงดีเอาจริงนะไอ้การตัดฟาวเนี่ยมันเป็นเรื่องพื้นฐานอยู่แล้วแต่เขาไม่คิดหรอกว่าเทนจะยิงลูกนั้นได้ดีมาก
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
ใช่ไหม
ก็ต้องแลกกันเพราะตอนที่เขาฟาวล์เนี่ยเขาก็ต้องอ่านว่าบอลอาจจะทะลุเข้าเขตโทษก็ต้องตัดฟาวล์ก่อนยอัมโดนใบเหลืองไป
ใช่ต ดฟาวก็พอนั่นก็เสียประตูเลย
ยิงดียิงแบบเด็ดขาดมากแล้วเทนก็ทำเอายิงฟรีคิกใส่ฟูแล่มสองนัดเลย
ยิงดี นี่ครั้นี้ฟรีคิกครั้งแรกใช่ไหม ครั้งแล้วด้วยเหรอ
ไม่ นัดแรกก็ฟูแล่มนัดแรกฟูแล่มก็ฟรีคิกนี่
แล้วยิงไกลไหมเหรอ ยิงไกล
ก็ยิงสองลูกนี่
ยิงไกลหรือเปล่า มียิงไกลลูก
มีวอลเล่ลูก4-3อ่ะ
ลูก 4-3
อีกลูกหนึ่งฟรีคิกป่ะ ตกใส่หลังประตูอ่ะ
ไม่ได้ ลูกนั้นเขาไม่ให้เขาให้ own goal ที่ยิงชนคานใช่ไหม
แต่ก็เป็นฟรีคิกใช่ไหม
เป็นฟรีคิกแต่เนี่ยโดยตรงไง
แต่นั่นคือไม่นับถือว่าเป็น OG
อันนั้นเขาไม่นับ OG อะ OG
อ๋อ
ก็ลูก
โอ้ให้หน่อยก็ไม่ได้
เขาพูดใหญ่เขาก็พูดว่านี่ประตูแรกที่ยิงฟรีคิกแต่เขาไม่ให้ก็ไม่เป็นไรแต่ก็คือเป็นลูกพิเศษ
ใช่
แต่ สุดท้ายลิเวอร์พูลก็เสียประตูอยู่ดี
ก็
เพราะ
มันง่ายนะมันเป็นบอลวางไปทางแบ็คขวาของเรา ผมว่าจังหวะนั้น
แล้วเทนเนี่ยพอเสียบอลนะครับผู้ชมเทนยืนดูครับ
อืมไม่
เทนยืนดูเพื่อนยืนใช้สายตาป้องกัน
อืมอืมไม่เข้าไปชิด
แล้วเอนโด เนี่ยต้องลงมา
อ่า
พอเอนโดลงมาเท่ากับกลางหาย
หายก็ลูกที่ยิงอ่ะ
ปาริ คาซานเย่เลยคาซานอ่านว่าอะไรฮะครับ
โล่งเลย กัสตาน
ไอ้คนภาคบอกคาซานบ้างคนภาคคาซานเย่
ติโมธีกัสตาน มันได้ยิงลูกโล่งโล่งเลย
เลยได้เดียวโล่งๆเพราะไม่มีตัวบล็อก
ใช่ใช่
แล้วฟูแล่มเติมมาต้อง 5-6 คนน่ะ
อ่า
เสื้อขาวเต็มไปหมดเลยแต่ลิเวอร์พูลเหลือ
ใช่
3-4 คนเอง
อืม
แล้วเทนก็ยืนดูอยู่แล้วก็ต้องน่าโดนด่าเหมือนกันนะ
แล้วบอลมันวางมันเริ่มจากจุดของเทนนี่แหละเหมือนคล้ายๆว่าปล่อย
พอหลุดอะ
อาจจะลังเลอ่ะปล่อยกลายเป็นว่าปล่อยบอลให้ตก
หลุด ไม่เป็นไรเขาก็หยอดมาทางนี้แต่ตัวเองก็ยืนดูต่อไม่แทนที่จะไม่เข้ามาประจำตำแหน่ง
ใช่แล้วเขาก็ เออ เออ ตรงนี้ก็อาจจะพลาด
อันนี้น่าด่าเหมือนกันนะ
พอวางข้ามมาก็โรเบิร์ตสันเขาตามเข้ามาชิดตัวใน ก็โอเคบอลเลยไปอ่ะมีตัวนอก
เขาเลยไปแล้วใช่มีตัวนอกเขาก็ตวัดกลับไป
มาเก็บ ตวัดกลับไปก็ได้หม่งก็บล็อกคอนซ่าบล็อก
บล็อกไม่รู้โดนมือหรือโดนอะไรบ้าง
ตอนนั้น VR อาจจะต้องมาว่ากันแต่ว่าพอมันเป็นประตู
แต่ว่าพอยิงเข้าแล้วเขาจบไปเลย
แต่พอบล็อกออกมาเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นที่กาสตานวิ่งมายิงอ่ะมันโล่งเลย
ใช่เพราะเอนโดเขาลงมาปิด มาช่วยเทนแต่เทนยืนดูอยู่
มาช่วย
ก็ยืนดูอยู่เลยต้องนานนะมันกว่าจะโอ้โหเขาไม่เหมือนกระตือร้นที่จะเข้าไปอะไร
<laughs> ก็พลาด ความตื่นตัวมีน้อยนะ
ซึ่งเป็นข้อเสียของเทนนะเรื่องเกมรับเนี่ย
นะก็ โดนยิงง่ายไปหน่อยแล้วมันช่วงสำคัญด้วยนาที42ไอ้ 45 บวก2อะ
ง่าย แล้วมัน1 เท่า 44 45
ช่วงทด
โอ้พอ1เท่าเอ๊ะมาแบบ
เอาแล้ว
มามุกเดิมอีกแล้วเว้ย
มาแบบเดิมอีกแล้วก็ไปกลายเป็นกดดันเอง
ตอนแรกยังคิดว่าจะมีการเปลี่ยนตัวนะ
อย่างผมก็คิด
คิดว่านะ
ว่า46เปลี่ยนละ
แต่คล็อปไม่เปลี่ยนนะยังใช้ชุดนี้เล่นอยู่
ยัง ไม่เปลี่ยน ใช่ ไม่รู้ว่าซื้อใจนักเตะหรือว่ามั่นใจหรือว่ายังไงแต่ว่าเขาอาจจะมองว่า เกมมันไม่ได้เสียหายอะไรอ่ะมันไปพลาด แบบ จังหวะ อุบัติเหตุอะจังหวะแบบไม่ควรพลาดแหละแต่ว่าเกมโดยรวมเนี่ยก็ถือว่ายังครองเกมได้คุมเกมได้เพราะครองบอล 70% นะพี่หนุ่มชุดเนี้ยกลางกองกลางชุดเนี้ย
ก็ ใช่แต่ว่ามันไม่น่ากลัวได้ครองบอล
แต่ครึ่งหลังเนี่ยเหมือนจะเร่งจังหวะขึ้นบอลมันเร็วขึ้นลิเวอร์พูลนะบอลเร็วขึ้นแล้วเลี้ยงกินตัวแบบมากขึ้นก็
แต่จุดที่มันทำให้ฟูแล่มเสียประตูคือฟูแล่ม
ค่อยๆกด
ผิดพลาดเองเพราะว่าอีโวบี้
พลาด อีโวบี้
จะเปิดบอลมาแต่ไม่คิดว่าเอเลียตจะไปดัก
เปิด โอ้โหเปิดใช่
เขาคิดว่าชัวร์ เปิดเขาจะ
วางข้ามมาซ้ายอ่ะ
โดนลิเวอร์พูล press อยู่ไง
ใช่เปิด
เขาจะวางหนีมาแต่ไม่คิดว่าเอเลียตจะไปอ่านได้
ผมเปิดไม่ดีด้วยแหละเปิด
เอเลียตอ่านก็เรียบร้อยเลย
พอเอเลียดักได้ก็
ก็ให้เลยให้
ให้กาเฟนแบก
กาเฟนแบกตอนแรกจับบอลไม่ดีด้วย <laughs> ตั้งแต่แรก
อะ
เขาแต่เพราะเป็นบอลโยนไปทางกาเฟนแบกก่อน
อ๋อตอนแรกสุดใช่ไหม
จับบอลลั่นแล้วก็โนเนียกันอยู่แถวนั้นโนเนียอยู่แถวนั้นแล้วกาเฟนแบกก็วิ่งเข้ามากลาง
ก่อนที่จะเสียบอลให้เอลบี้
ก็จังหวะพอดี
ใช่
แล้วยิงดีไง
ก็
คือมันมีความพิเศษตรงนี้ไง
ใช่เขาครอปถึงใช้กาเฟนแบกไม่เปลี่ยนออก
มัน
เพราะกาเฟนแบกก็โดนบ่นอยู่เหมือนกันตั้งแต่ครึ่งแรกก็โดนบ่นอีก
ก็เข้าใจคือเขาก็ไม่ค่อยได้ลงแหละนี่ต้องเห็นใจนะ
อ่า อ่า
ก็ไม่ได้ว่าอยู่กับทีมแบบเป็นตัวหลักเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยเข้าเข้าออกเข้าออก
ใช่ใช่ใช่
ไปอยู่กับคนนู้นมั่งคนนี้มั่งไง
ใช่ใช่
โอเคอยู่ทางซ้ายจริง แต่เดี๋ยวก็อยู่กับเอนโดเดี๋ยวก็อยู่แม็กอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้เล่นและชุดนี้เขาแทบไม่ได้เจอเลย
อืมอืม อืม แล้วดูเขายิงดีจริง
แต่เขายิงคือพอยิง 2-1 เนี่ยโหฟูแล่มนี่แบบ อะไรวะลิเวอร์พูลยิงดีเหลือเกิน
เออ
ฟุตบอลอย่างเงี้ยมัน
ใจมันแป้วเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ดูจากอากัปกิริยาของฟานไดค์เนี่ยรู้เลยว่ากราเฟนแบกเนี่ยเขามีลูกแบบนี้เป็นทีเด็ด
เหนื่อยมันท้อนะแป้ว
เพราะว่ามุมกล้องเนี่ยมันจะมีมุมกล้องฝั่งหลังประตูใช่ไหมดุ่ม
ใช่
ฟานไดค์เขาชูมือตั้งแต่ กราเฟนแบกยังไม่ยิงอ่ะ
นี่เขายิงแบบบอล basic
คือเขาชูมือเลยเหมือนเขามั่นใจว่าน้องยิงเข้าแน่คือ
ลูกมัน เสียบเสาเลย
คนที่ซ้อมกันมาตลอดเขาคงรู้ว่าอ่ะถ้าบอลอยู่ที่ไอ้นี่
ผีเห็นผี
ผีเห็นผีอย่างนี้ฮะเหมือนอย่างผมเตะบอลกับพี่หนุ่มเนี่ย
อ้าว เฮ้ยโอ้
สมมติพี่หนุ่มหลุดไปในเขตโทษด้านขวาเนี่ยผมชูมือรอเลยเพราะว่ามันเป็นประตู
โห
100%
เฮ้ยผม
ไม่เคยเห็นพลาด
อาจจะยิงข้ามคานก็ได้
ไม่มีทางอันนี้
หลุดเดี่ยวยิงออกบอลกระชอกยิงข้ามคาน
ไม่มีทาง ไม่มีสำห
ไม่รู้สมญานามใครก็ไม่รู้
รับคุณอดิศรแล้วเนี่ยผมไม่เคยเห็นว่าถ้าหลุดเดี่ยวยิงไม่เข้าเพราะนั้นเนี่ยฟานไดค์เขาชูมือเลย
ไม่คือ เฮ้ยพอแล้วพอกราเฟนแบกคือยิงด้วย basic อะ
ยิงด้วยเบสิก
แล้วมันลูกมันเข้าพอดีแล้วมันเป็นพอมันเข้าแบบนี้แล้วแบบ คู่แข่งมันก็ไอ้โอ้โหมันลิเวอร์พูลวันนี้มันไม่ได้ใช้โอกาสเปลืองนะเห็นไหมเกมนี้เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลไม่ได้ใช้โอกาสเปลือง
อืม ใช่ใช่ใช่
มีโอกาสครึ่งแรก 4-5 ครั้งเองมั้ง
ไม่เหมือนเกมเจอแมนยูไนเต็ดเจอพาเลซเนี่ยโอกาสมันต้องเป็นประตู
มันต้องเข้า
ต้องเข้าแล้วไม่เข้าต้องเข้าแล้วไม่เข้า
มันต้องเข้ามันไม่เข้าแต่ลูกอย่างเงี้ยมันเป็นลูกที่ยิงยาก
เนี่ย
ลูกยิงของเทนกับลูกยิงของกาเฟนแบกมัน
โอ้โอกาสเป็นประตูน้อย
โอกาสมันเป็นประตูน้อยเป็นยิงยากแต่มันดันคมไง
ใช่ ใช่
พอมันเด็ดขาดตรงนี้ฟูแล่มก็โอ้โหแล้วหลังจาก 2-1 นี้ลิเวอร์พูลสบายเลย
โอ้หลังจาก2-1นี่กลายเป็น
ลิเวอร์พูลนี่คุมทุกอย่างไว้กับมือไม่กระเตื้องเลยเหมือนยุบไปเลย
ฟูแล่มไม่กระเตื้องเลย ใช่
ยุบไปแล้วก็ไปโดนลูก 3แล้วลูก3ก็ยังเป็นชุดนี้อยู่นะครับชุดที่คน
ลูกสามโชต้า ใช่ ยังไม่เปลี่ยน
ตกใจตอนแรกเนี่ย
นี่แหละ
72 นาทีเนี่ย
ชุดที่คนตัดสินไปแล้วอ่ะ
ชุดที่คนตัดสินไปแล้ว
ตัดสินไปแล้วเห็นรายชื่อกลางออกมาตัดสินแล้ว
โอ้โห ใช่
โอ้เรียบร้อยยอมแล้ว
ลูก3 ก็ฟูแล่มก็พลาดอีก
อะไร พลาด
ไป press ลิเวอร์พูล
เราไม่
ไป press แล้ว
เพจไม่จริงอ่ะ
ไม่แต่เขายืน high line ไง
มีพื้นที่
เขายืน high line แล้วก็ไปปั๊มบอลเสร็จกักโป้
กักโปก็
ที่ไอ
อลิซงให้กาเฟนแบกแล้วกาเฟนแบกให้กักโปแล้วปั๊มบอลกันเนี่ยเอาไม่อยู่
เซนเตอร์ กับไอโตซินเสียบอลพอเสียบอลก็คือเสียประตูเลยเพราะโชต้าเขาหลุด
โชต้าหลุดอย่างนั้นก็ใส่สกอร์ได้
เอ๊ะทำไมเขายิงโชต้าทำไมเขายิงเข้าง่ายมาก
ความ
เหมือนแบบ
เพชฌฆาตเขา
หมูหมูอะลูกนี้หมูหมูอะยิงก็เข้าอะ
ธรรมชาติเขา
ประตูยังปัดไม่อยู่เลย
ผมว่าจิตสภาพจิตใจเขาแกร่งเขายิงได้แบบซ้อม
เขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องยิงไปตรงไหน พูดง่ายๆว่าเขาไม่หลับหูหลับตายิง
แล้วบอลเรียดแบบนั้นรับยาก
ไม่จะใส่เต็มพลังเลย
อันนี้พู ดถึงใครครับ
ไม่รู้ใครก็แล้วแต่ที่หลับหูหลับตายิงอ่ะ
อ๋อ คือลูกนี้กลายเป็นว่าไม่ต้องยิงแรงมากแต่ว่า
ยิงเสร็จเปลี่ยนตัวเลย
ยิงให้เรียดแล้วก็เป็นทางถ้าดีหน่อยก็เข้า
ทางเข้าเพราะมันใกล้แล้ว
เพราะประตูล้มไปรับเนี่ยมันไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน
มันรับยากกว่ายิงแบบยิงแรงแต่สูง ยิงแรงแต่สูงเนี่ยโกปัดผวาปัดได้ถูกไหมพี่
ใช่ใช่
แต่ไอโชต้าเขายิงฉลาดเขายิงเป็นประตู
ล้มก็ไม่ทันแล้ว
ใช่พอยิงเรียดเนี่ยเรียดแล้วแรงแล้วทิศทางดีเนี่ยล้มไม่ทันล้มอันนี้มันล้มเร็วแล้วนะแต่ว่า ก็ยังไม่ทันมันก็ปลิ้นเข้า
ก็ลูกยิงเร็วใช่ก็3พอ 3-1ก็โดนเปลี่ยนออก ชุดใหญ่เอาแล้วก็เอาชุดใหญ่มาลงมาฮะแต่พอ
ชุดใหญ่ก็ทำอะไรไม่ได้
ชุดใหญ่ลงมานี่เกม <laughs> ออกลูกสเปะสปะเหมือนกัน
<laughs> ทำอะไรไม่ได้
<laughs> ทำอะไร
จริงๆผมก็ลุ้นให้ดาวินยิงนะ
ยิงเข้าข้างหลุดเดี่ยวยิงข้าง
ก็ยิงเข้ากลางเขาก็พยายามอยู่ยังพยายามอยู่
จับซ้ายโดนขวาอะไรอ่ะ
ก็
ไม่รู้ริชาร์ดฮิวเขาคิดไงอยู่นะตอนนี้ผอ.กีฬาลิเวอร์พูลนะ
เห็นบอกว่าจะถอดออกหลายคน
โอ้เพราะว่าเป็นพูดง่ายว่า2
<laughs> เห็นบอก
ปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดออกไปจากตำแหน่งเมื่อปี 2022 เนี่ย 2022 ก็ไม่ใช่นักเตะที่เอ็ดเวิร์ดเขาซื้อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรือไม่ใช่นักเตะที่เอ็ดเวิร์ดเขาช่วยกันเลือกกับคล็อป
อืม
แต่มันอาจจะเป็นกลุ่มคนกลุ่มอื่นอาจจะมีจูเลียนวอร์ดอยู่คนนี้จูเลียนวอร์ดใช่ไหม
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นก็ไม่แน่ไงเขาอาจจะ เอ็ดเวิร์ดก็อาจจะ คุยกับริชาร์ดฮิลแล้ววิเคราะห์กันแล้ว
เอามาได้ไง
ขายเถอะ
เออ
อะไรอย่างนี้นะ
ไม่ได้เพราะว่าถ้ายังมีสัญญาอยู่
ซื้อมาแพงด้วย
แต่ถ้าขายได้ราคาหน่อยก็ยังโอเคขาดทุนนิดหน่อยอันนี้ต้องดูว่ามุมเขามองยังไงนะ เขาอาจจะมองว่า ยังพัฒนาไปได้ไหมนักเตะคนนี้ศักยภาพยังโอเคไหม เพราะอันนี้ก็เข้าใจได้พอมีการเปลี่ยนในเรื่องของผู้บริการกีฬาเนี่ยเขาก็ต้องมาสแกนผู้เล่นที่มีอยู่ว่าเหมาะไหมเพราะอย่าลืมว่าต้องใช้โค้ชใหม่ด้วย
พอโค้ชใหม่เขาอาจจะมีเอ้ยผมว่ามีดีกว่าอะไรเงี้ยอาจจะมีเด็กกว่าวัยรุ่นกว่า
แนวทางใช่ใช่มันอาจจะ เพราะฉะนั้น พื้นแต่ตำแหน่งของแต่ละคนก็ไม่ปลอดภัยนะพี่หนุ่มนักเตะตอนเนี้ย
ก็เอาแน่อย่างโมซาลาห์เนี่ยก็มีข่าวแล้ว
อืม
เพราะยิ่งพอโดนเจินคอปช่วงหลังมานี่ก็เปลี่ยนออกบ่อย
กล้าเปลี่ยน
กล้าคือเปลี่ยน
กล้า drop กล้าพัก
กล้า drop กล้าพัก เพราะมันก็ต้องพักบ้างแหละเพราะหลุดเดี่ยวไปแล้วมันลูกนะมันสำคัญนะถ้ามัน
ใช่
2-0 กับอตาลันต้านี่ลิเวอร์พูลถึงชนะเลยนะ
สิ่งชนะเลยใช่
ถึงชนะมันทำให้เกมมันจะเปลี่ยนอีกแบบหนึ่ง
ใช่นะ
คือเนี่ยมันเป็นความเด็ดขาดที่ลิเวอร์พูล มันไม่มีในช่วงก่อนหน้านี้มันก็เลยแพ้
อืม
แล้วก็เลยตกรอบ FA คัพ
อืม
ใช่ไหม
อืม
แล้วก็เสมอแมนยูอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่มันต้องแก้ไขแต่ถามว่าจะทันหรือเปล่าเนี่ย
อืม อืม
แฟนๆลิเวอร์พูลก็ต้องลุ้นนะเพราะว่าต้องไม่ลืมว่ามันมีทั้งอาร์เซนอลและแมนซิตี้
ใช่ใช่
แล้วแมนซิตี้เขามีคุณสมบัติของการเป็นผู้ไล่อยู่แล้ว
ใช่
ผู้ล่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ฝากความหวังไว้ที่ไบรตันวันพฤหัส
แต่เกาะไปเรื่อยๆ
ฮะ
เกาะไปอย่างเงี้ยแหละ
เกาะไปเรื่อยๆเราก็อย่าพลาด
เกาะไปแต่อย่าหลุดเองแล้วกัน
หลุดไม่ได้แล้วแม้แต่นัดเดียว
เพราะว่าเดี๋ยวเราเจอลิเวอร์พูลเจอเอเวอร์ตัน โอ้โหเป็นไงล่าสุดฟอเรสต์ยังยอมเลย
เจอเอเวอร์ตันวันพุธ ฟอเรสต์นะ
เจอลูกยิงมหัศจรรย์สองลูกเข้าไป
อืม ไม่รู้แหละแต่ผมก็เชียร์ฟอเรสต์อะเพราะเดี๋ยวฟอเรสต์จะต้องเจอแมนซิตี้
<laughs> ไม่น่ารอดชั่วโมงนี้ คือเอาเงี้ยลิเวอร์พูลให้ผ่านเอเวอร์ตันก่อนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าที่กูดิสันพาร์คนี่คุณไม่ชนะมากี่ปีแล้ว
โอ้ยส่วนใหญ่เสมอหลุดเสมออาจจะไม่แพ้นะแต่เสมอ
เสมอมันเสียหายแล้ว2คะแนนเนี่ย
0-0 0-0เนี่ยบ่อยมาก
แล้วชอนไดก็รู้อยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกระเฮี้ยนกระหือรืออยากได้3แต้มเนี่ย
ถ้าหยุดลิเวอร์พูลได้เนี่ยก็เป็นแบบ
เขา สามารถวางแผนได้แล้วเขาได้แต้มหนึ่งเขาก็มีค่านะ
เออ มีค่าของเขาใช่ไปว่าเขาไม่ได้นะ
ไปว่าเขาไม่ได้
คือเขาก็ต้องเล่นด้วยวิธีการที่แบบว่ามันก็ต้อง
เขาไม่ใจใหญ่แน่
ใช่
แล้วลิเวอร์พูลพอเจอเกมแบบเนี้ยแล้วเราวิเคราะห์ไปล่วงหน้าเนี่ยอันเงี้ยไม่แน่นะ
อึดเสียวนะ
เตะวันพุธนี่ใช่ป่ะ
ใช่วันพุธก็
เดี๋ยววันพุธเราก็ทำคลิปอยู่แล้วใช่
หลังอาร์เซนอลอ่ะอาร์เซนอลเขาเตะวันอังคาร
ไม่เป็นไรแต่นี้ไอ้คุณกุยวิจารณ์ก่อนวันพุธคุณกุยไม่ได้ทำคลิปเนี่ย
ผมว่าชนะแหละ
ลิเวอร์พูลน่ะ
ผมว่าเออชนะแหละ
ไม่แน่
<laughs> อย่าขู่กันดิพี่
ปัญหาลิเวอร์พูลตอนนี้มันเรื่องของความคมในสถานการณ์ที่มันบีบคั้นไง
อ่าแต่ว่ามาแล้วนะนัดล่าสุดยิง3ลูกก็โอเคแล้วใช่ไหม
แล้วก็
ถ้าเกิดว่าจังหวะมันกลับมาจริงอาจจะเป็นนัด อาจจะเป็นสัปดาห์ของเราก็ได้นะพี่หนุ่ม
เป็นไม่ได้
เออเกิดว่าไบรตันทำได้ดีหยุดแมนซิตี้ได้อะไรเงี้ยสุดสัปดาห์สเปอร์หยุดอาร์เซนอลได้
ไบรตันไม่มีตัวเลย
ฮะ
ไม่มีตัวจะไปหยุดที่มิโซมะอะไรก็ไม่อยู่
ก็
ใช่ไหมซอลลี่มาร์ทมิโตมาสองคนนี้ก็หายไปก็นั่นแหละคุณตรงนี้คุณต้องกลับไปใช้แดนนี่เวลเบกซึ่ง หวังพึ่งอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
พึ่งอะไรไม่ได้เขายิงเราเนี่ย
ก็ยิงใครๆก็ยิงลิเวอร์พูลได้เอางี้ดีกว่า
<laughs>
คาสตานยังยิงประตูแรกในสีเสื้อฟูแล่มก็ยิงลิเวอร์พูลเนี่ย
ใจดีเหลือเกินทีมเราอ่ะโอเคนั่นก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับเดี๋ยวก็ลุ้นกันต่อนะวันอังคารลุ้น วันอังคาร
อาร์เซนอลเตะเชลซี
อาร์เซนอลเจอเชลซีลุ้นเชลซีนะ
ฮะ
ลุ้นเชลซีสิพี่ก็ต้องแบบตอนนี้ก็ต้องแช่งอาร์เซนอล้แช่งแมนซิตี้แล้วใช่ไหม
โอ เอาแรงไว้เชียร์ทีมตัวเองเถอะเดี๋ยว
ไอเชียร์เนี่ยแน่นอนนะ
เอาพลังมาเชียร์ทีมอื่น
อ่ะ
อาร์เซนอลเขาล่าสุดเขาก็เอาเกมเอาอะไรเขาได้3คะแนนนะว่าแต่เชลซีเจอเชลซีเขาเหนื่อยแน่บอกเลย
ได้ ก็ชนะ เจอเชลซีเจอเป็นสเปอร์ส
เหนื่อย เชลซีเล่นกับทีม top six ได้ดีมาก
เอาละนะครับนั่นก็เป็นหลังเกมนะครับก็ถือว่าได้3คะแนนตามเป้านะแล้วก็เหลือ5เกมเป็นนัดชิงทั้งหมดเลยถือว่าเป็นนัดชิงฟุตบอลถ้วยละนะครับต้องชนะ นะ ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วต้องชนะให้ได้นะครับติดตามกันไปนะครับนี่ฝากไว้ด้วยนะครับนิตยสารหงแดงนะครับลิเวอร์พูลรายเดือนของเรานะครับแล้วก็ยังมีนิตยสารรายเดือนของทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลด้วยนะครับทาง Siamsport ก็ยังผลิตสิ่งพิมพ์อยู่นะครับหนังสือพิมพ์รายวันก็มีนะครับหลายฉบับหลายหัวหรือว่าสตาร์ซ็อกเกอร์รายสัปดาห์นะครับก็ยังมีอยู่นะ
ครับ
ก็สั่งซื้อได้นะครับเดี๋ยวนี้นอกจากแผงหนังสือร้าน 7-Eleven นะครับสั่งซื้อได้ทาง add ไลน์ Siamsport ช็อปด้วยหรือว่าทางอาลาดินออนไลน์ก็ได้นะครับ
แล้วก็ ลุ้นทริปสุด Exclusive นะครับ J-League ก็อย่าลืมนะครับหมดเขตวันที่
ครับ
15 พฤษภาคมสำหรับแพ็กเกจรายปี 599 บาท เพื่อชม J-League บน
อืม
AIS Play และ Siamsport สมัครแล้วก็ลงทะเบียนลุ้นสิทธิพิเศษนะครับเฉพาะลูกค้า
อืม
AIS ระบบรายเดือนระบบเติมเงินและระบบ AIS Fiber 3 นะครับ
อืม
ก็เป็นแพ็กเกจที่ชม J-League 1 ฤดูกาล 599 บาทเท่านั้นนะครับรายเดือนไม่ได้นะครับคุณจะมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่ไปเที่ยวญี่ปุ่นพร้อมเชียร์ฟุตบอล
อืม
J-League
อืม
ติดขอบสนามแจก 4 รางวัล รางวัลละ 2 ที่นั่งมูลค่ารวม 640,000 บาทก็สมัครแพ็กเกจวันนี้นะครับกดดอกจัน677ดอกจัน7สี่เหลี่ยมโทรออกหรือสแกน
อืม อืม
QR Code ที่ขึ้นบนหน้าจอลงทะเบียนแล้วไม่ต้องลงทะเบียนซ้ำไม่ได้ลงได้ครั้งเดียวนะครับ15
อืม
พฤษภาคมหมดเขต15 มิถุนายนนะครับ1เดือนหลังจากนั้นเราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีผ่านทาง Facebook ของ Siamsport แล้วท่านจะได้ไปดู
อืม
J-League
อ่า
ลีกอาชีพระดับหนึ่งของทวีปเอเชีย
ใช่ครับส่วนในบ้านเราก็มีบอลเยาวชนนะที่เป็นเวทีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเวทีหนึ่งนะ
Asset ไว้สยามกีฬาครับ 2024 จัดเต็ม
ใช่ครับ
3 รุ่น ชิงเงินกว่า 380,000 บาท รุ่น 14 16 18 ใช่ไหมก็
อืม
สแกน QR Code เพื่อสมัครแข่งขันได้จับสลากอะไรไปแล้วไม่ใช่ไหม
จับไปเรียบร้อยแล้วแบ่งกลุ่มเรียบร้อยนะครับ
ก็ติดตามชมกันได้ นะครับ
นะครับอ่ะ ก็ในช่วงท้ายขอขอบคุณนะครับ New Suzuki XL7 Hybrid Empower Your Journey นะครับ New Suzuki XL7 Hybrid Empower Your Journey ลุยไปอีกขั้นกับขุมพลังไฮบริดพร้อมทุกเส้นทางกับ Multi Dynamic Crossover ที่ยกระดับความคุ้มค่าและท้าทาย ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 799,000 บาท พร้อมให้ขับฟรีอีก 90 วัน หรือเลือกผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน เพียงเดือนละ 8,146 บาทเท่านั้น โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ถึง 30 เมษายน 2567 รายละเอียดเพิ่มเติมติดตามได้ที่เว็บไซต์ suzuki.co.th หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศครับ แล้วก็ขอขอบคุณธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจครับ K-Bank ชวนคนไทยอัปเดตสติป้องกันสตางค์ทุกวันนี้มิจฉาชีพเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงอยู่ตลอดเวลา เพื่อรู้เท่าทันเคสกลโกงต่างๆ และวิธีป้องกันตัวเอง เช่น กู้เงินจากนายหน้าเถื่อน ไม่ได้เงินแถมเป็นหนี้ คลิกลิงก์แปลก เสี่ยงเงินหมดบัญชี ขายบัญชีม้า มีความผิดมีโทษตามกฎหมาย Romance Scam หลอกให้รักแล้วลวงเงิน สินค้าถูกโอเวอร์เกินจริง ไม่ได้ของแถมเสียเงิน ทาง K-Bank ได้รวบรวมเอาไว้ด้วยสารานุโกง อัปเดตสติป้องกันสตางค์ติดตามรายละเอียด หรือแจ้งเหตุภัยจากมิจฉาชีพ ที่ Line Official KBank Live หรือโทร 02 888 8888
ขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณครับ Horizon 300 Shine Your Elegance โดดเด่นทุกความเป็นคุณ พรีเมียมสกูตเตอร์ขนาด 300 ซีซี รถจักรยานยนต์พรีเมียมสกูตเตอร์ที่ตอบโจทย์ในทุกไลฟ์สไตล์ มาพร้อมระบบไฟส่องสว่าง Full LED รอบคัน พร้อมไฟหน้า Daytime Running Light เรือนไมล์ดิจิตอล Full Function ปรับความสว่างโดยอัตโนมัติ ชุดตกแต่งพรีเมียมกับโครเมียมรอบคันด้วยเทคนิค Satin Chrome ท้ายรถรูปทรงเพรียวลมพร้อม Air Intake เพื่อระบายความร้อนภายใต้เบาะออกทางด้านข้างด้วยไซส์รถจักรยานยนต์รุ่น Horizon 300 ราคา 129,900 บาทเท่านั้น มาพร้อมโปรร้อน Summer Hot Deal ทั้ง voucher และของแถมแบบจัดเต็ม มูลค่าสูงสุดกว่า 17,000 บาท ฟรี voucher 10,000 บาท ฟรีหมวกกันน็อก Horizon 300 Special Collection มูลค่า 1,990 บาท ฟรีชิลหน้ามูลค่า 1,690 บาท ฟรีประกันภัยรถหาย 1 ปี มูลค่ากว่า 3,000 บาท ฟรีค่าจดทะเบียนและพรบมูลค่ากว่า 1,000 บาท โปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้ถึง 30 เมษายน 2567 ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ www.alphavolantis.com และ Facebook Alpha Volantis
วันนี้ JK and TK นะครับ พี่แจ็คกี้ผมตังกุยแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับ Suzuki The Kop End สวัสดีครับ
สวัสดีครับ